สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mask Rider คาบุโตะก็ ตอนเด็กไม่มี พี เอส พี เอส สอง เล่นเนาะ ก็เลยต้องมาหาอีมูเล่นนี่ก็เพิ่งศึกษามา มาแล้วเราจะมา ปรับระดับเป็นยากสุดไปเลย อ่าแล้วก็ไป เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ผมเก็บไปหมดแล้วนะแต่ว่าอันนี้มาปลดตัวละครเฉย เอปลดตัวละครมันมีหลายตัวนะ ก็ จอยหนึ่งวะ เออนี่นี่ ก็ปลดมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว ดูก่อนสิต้องใช้ตัวอะไรนะ ใช้คาบุโตะระดับยากสุดโอเค ต้องใช้คาบุโตะ ห้ามเอาเพื่อนไปด้วย เอาว่ะหนึ่งหนึ่งไม่กลัว มาเลยมาเลย จะไม่เห็นลูกตาผมบ้างนะเพราะว่าแสงมันสะท้อนนะ ทำใจ
矢車か？
ยากุรมะอย่างนั้นเหรอ
何があった？
เป็นอะไรมาเนี่ย
天道。
เคนโดเหรอ
お前はいいよな。
แกเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหมยากุรมะเอ้ย เออ เออเออจิ้วจ้ำ จิ้วจิ้วจิ้วโอ้โหสับไม่โดนถูกละ โอ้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 กันกันกันเออ เออเอาดิยากุรุมะ เออสับขอจับหน่อยโอ้โอ้โอ้ ขอจับ ขอจับหน่อยโอ้ เออเอาดิ เจาะ สึบ เฮ้ยโอ้โอ้เออเออโอ้โหลอยลอยเออระดับยากสุดเป็นอย่างนี้เอง เออเออ แคทออฟได้ไงวะ อ้า เออใจเย็นยากุรุมะ เมื่อไหร่จะหมดวะ ครกโอเวอร์ตากูบ้างนะแคซบ โอ้โหครกครับ อ๋อ ชึบ ไอ้ไอ้อย่าทึ่งอย่าทึ่งไปไหนวะ มานี่ one two three ใจเย็น มานี่ก่อน เฮ้ยมึงลอยไกลจังวะ ลงมาโอ้โหจบแล้ว ขอจับหน่อย โอ้โอ้ เออขอจับหน่อย โอ้ย โอ้ยครบอัพเอ้ยกัน ครบอัพ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเออ โอ้เก่งจังวะ เพื่อ เฮ้ยอะไรวะเออขอจับหน่อย ไอ้ยายา อืออืออือสับ ยา เอ้ยยาอะไรขี้ เออเอาไม่รู้โดนได้ไงไม่รู้อืมขอฟันหลังหน่อย แคทเอ้ยแคทออฟ ลุกขึ้นมา ร็อกอัพ ไปด้านหลังอีกเออ เออ เอ้ยอย่าลอยดิ วน เออดี ไปได้คิกมานี่ ลอยขึ้นไปไกลจังวะลงมา เอ้ยเออ ขาเกี่ยวพอดี
何があったか知らんが、
ก็ไม่รู้เขา
今のお前では俺には勝てない。
ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะแต่ว่าตอนเนี้ยแกสู้ฉันไม่ได้หรอก
天は気まぐれだな。
อะไรวะ
兜を倒す。
ฉันจะจัดการ
それが俺の使命。
คาบุโตะเอง เอ้าพาลูกน้องมาด้วย มาเลย โอ้โหไฟเออ โอ้ยโอ้ยไอ้ลูกกระจอกโอ้โดนจับเออ จับแรงจังวะ โอ้โหโอ้โหจะลุ่มดิโอ้โหโอ้โหคาบุโตะกู ขอจับหน่อย เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยไอ้ลูกกระจอกนี่ อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ไป แคทออฟ เล่นพวกกระจอกก่อน เอ้ยไปไหนลูก โอ้แม่งกิ้ง เออไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้น วันทู ไอ้เดอคิก โหนี่อืมโหไม่ตาย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยใครโดนอ่ะอ๋ออ๋อกูโดน เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กันไว้ก่อน ใจเย็นเวิร์มใจเย็นใจเย็นเอ้ากูอยู่ข้างหลัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิกูเอง มาแรงเหมือนกันเออ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวบี้มึงโอ้หัวหัวหัวตกตีน โอ้แคทออฟหัวกูตายแล้วล่ะเออ เออ ยังดีที่มันแบบขอแค่ จบยังไงก็ได้ไม่ต้องแบบห้ามแพ้ ไม่งั้น ตาย ก็ตายแล้วทีหนึ่งนะ เอ้ยเอ้ยจับจับจับโอ้โอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่า ขอโอ้ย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  โอ้ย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 ขอจับหน่อย อย่ามายุ่งกับกู เอ้ยขอจับหน่อยเอออย่าอย่าเออแคทออฟขอกลับ อ้อยตันทางตัน ตีมก่อนตีมหนึ่ง เออโอเคได้แล้ว วัน ไปเดอะคิกเออทีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมดขอจับหน่อยโอ้โอ้โอ้ คล็อกอัพแล้วอู้อู้อู้ลอยลอยลอย โอ้ว้า ไรเดอร์ซิงอ้าวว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 ้าวขอจับหน่อย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ไรเดอร์ซิง เออ ขอครับ เฮ้ย วัน เฮ้ยไรเดอร์ซิงว้าวว้าวดูดี ไรเดอร์คิก เออหลังหัก
残念だったな。
น่าเสียดายนะ very good
行くぞ。
ลุยแล้วนะ
怪我してやる、太陽なんて。
อะไร โอ้ ตัว
未来を感じ取れ。正解はそこにある。
โอ้เกินไปแล้วมาเจออะไรเนี่ย ขอจับก่อน อย่าจับกูขอจับโอ้เอาเฮือเฮือ เออเออ โอ้ จับโอ้ โอ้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 เฮือเฮือ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ อี เออโอ้ไม่โดน ขอจับหน่อยโอ้ยเฮ้ยเออขอจับหน่อยว้าย โอ้โห เออ ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โอ้มันก็ยิงได้นี่ว่า โอ้โอ้เออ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 โอ้ยฆ่ากูเถอะ ว้า หมุนฟันโอ้ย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  เอ้ยกันกันไว้ก่อนกันไว้ เฮียอะไรเนี่ยข้างล่างกูเจออะไรอยู่เนี่ยโอ้ย ต่อโอเวอร์แคทออฟ เอามึงก่อน เออ ไอ้อย่าพึ่ง อ้ากูโดนอะไรเนี่ย ว่าอ้าไฮเปอร์คอกอัพชิปหายแล้ว โอ้มึงเอาแล้วเหรอ ไฮเปอร์เออฮือเฮ้ยกันโถมึงดูเลือดก้อนอ้าอ้า มาคนเดียวจีว่า ตายคาโลโก้ อู้อู้ อู้ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยจับโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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 แคทออฟ ไอ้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  โอ้โอ้โหทีละตัวดิ ทีละตัวโอ้ยโอ้ยไฮเปอร์ชูติอา เออเออเออแคทออฟ คอกอัพ เออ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  เออ one two three Rider kick เอ้ยอย่าเออตายหนึ่งตัวโอเค โจโชโจโตโตโต ไอ้ยา จิว เออโอ้โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น คล็อกอัพว่ากันไว้ เฮ้ยมันก็คล็อกอัพเหมือนกัน โอ้ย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 โดนจับอ่าอ่าอ่า one two three Rider kick เออเฮือลมเข้าไปทีนึงเออเออเออกูตายเฮือ กูหัว ช้าก่อนน้องแก้วกูฟอร์ด เออเฮือ อุตส่าห์ฆ่าได้ตัวหนึ่งแม่งเลย ว้า เฮ้อเฮ้อเออโอ้ย อย่าไปโดน อย่าไปอ่ะ อ่ะ เออ ปิ้วเออเออ อาจารย์คือไฮเปอร์เฮียอะไรวะเฮือโอ้เฮือ ปิ้ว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  เออเอาโดนเฉย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว เอ้ยโอ้โอ้โอ้ เออ ก็อย่าอย่าไม่ลุกไม่ลุกใช่ไหมโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ลุกอ่ะ อ้าวเพื่อนมันบังกระสุนให้ โอ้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 ยบังก็เฮียละเออเออ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โหมึงกินอะไรกูเนี่ยโอ้อย่าล้อมดิล้อมดิไม่เอา ปิ้วปิ้วปิ้ว กูดูกระทืบเฮ้ยโอ้โหเฮือ เอาเลย แคสออฟ คงกับ คงอัพ แม่งคอกอัพไปไป ตายอีกแหละ ทำไมวะ ยากจัง ก่อนเลย แขนสั่น เฮ้ยอย่าไหลตัวดิวะ โอ้โหโดนจับคืนอะไรวะ โก้ มึงก่อนเลยเนี่ย คอกอัพ มึงก่อนต้องต้องเล่นตัวใหญ่ๆก่อน วัน Two three อ่ะกูเอาตัวไหนดีวะนะคนนี้แล้วกัน ไปแล้วคิดโอ้โหเกี่ยวไม่ถึง ขอจับก่อน เออ ขอจับน้อยโอ้โอ้โอ้ อ๋อเว้ยกูโดนจับ ฮึตัวอะไรอ่ะ อ๋อโอ้โอ้โอ้ใจเย็น อ๋อ จ้า คอกอัพ เอ้ยเวลาหมดแล้ว ต้องเล่นตัวนึงก่อน ไรเดอร์คิก โอ้โหมันบล็อกได้เกินไปน่าเกลียดโอ้โหกูตายแล้ว สซอส power all sector combine เร็วดิเร็วกูกันได้ทางเดียวโอ้โหมันจับกูอีก ว้า เฮ้ยเฮ้ย มันตึงโอ้โหเหลือทำไมกระจิ๋วเดียว continue นาย เฮ้ยทำไมทรมานกูขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้โอ้โอ้ยซ่าคาบุโตะ hyper shooting โอ้ ไม่ลุกอ่ะ โอ้ แคสซอฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยมันสแปมโอ้ยซ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไกลเกิน โอ้ hyper cock up เลย กันดิกันกันไว้ก่อน คาบูโตะ power โอ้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 โหกูกันได้ไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้โห คอกอัพ ตีหนึ่งได้ถึงสว่าโอ้ไม่ตายกับจับมือก่อนก็ได้นะเออได้เอออย่าจับคืนไม่เอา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  เออเออยิงไปทางไหนเนี่ย อุ้ย หากิน เออโอ้จัง โอ้โอ้โอ้ยซ่า เออ ครบครับ เฮ้ย Rider Kick มาลงมา ขอ เออ
眠くなる。もっと気合を入れろ。
แปลไม่ออก
行くぞ。
อืมลุยกันเถอะ
この俺をそう簡単に倒せると思っているのか。天道、お前の中の闇を見極めてやる。
อืม เทนโดอะไรสักอย่าง ทำไมกูจะโดนลุมตลอดเลยก็เข้าใจว่าเป็นด่านสองคนนะแต่ว่า เออฮือฮือฮือหลบได้เพราะว่ามันเป็นแอนิเมชันจับอยู่ โอ้โหจูจูกระแทกโอ้โหโอ้ โอ้ย จับก่อน จับตัวหนึ่งโอ้ โอ้ยกระเด็น โอ้ แคสออฟ ครบอัพโอ้โอ้ครบอัพเหมือนกัน เอ้ากูโดนเตะเฉยเลยที่อะไรเดี๋ยว one two three rider kick เออเตะหลังหักไปทีหนึ่ง ลงมาแล้วจับซ้ำอีกที ตาย ห้าเสร็จกู กูไม่ใช่ hyper ครบอัพกูไม่กลัวหรอก ครบอัพไปเลยฟู เฮ้ยมันครบอัพปะไม่ใช่ออม one two three เออ
眠くなる。もっと気合を入れろ。
อะไรให้มากขึ้นวะ มอตโตอะไรวะ
行くぞ。
อีกแล้วเหรอ
この勝負受けてもらおう。
การต่อสู้นี้อะไรนะ บูเกเตโมเล่าเหรอ
貴様、何をしに来た。
แกคิดอะไรของแกอยู่ แสดงฝีมือออกมาหน่อยก็เลยได้เลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่เอาดิไม่เอาโอ้ย โอ้ โอ้ยแค่ออฟ โอ้ย ไอ โอ้ยโดนจับเออ ครบอัพ จะโดนกระทืบ โอ้โหยิงไปไหนของกูเนี่ย เออเออวันเดือนปี Rider Kick โอ้ข้างหลังเนี่ย อ้าวไปดูตัวนั้นเฉยขอจับหน่อยอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งแค่ออฟ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น ครบอัพ ฟูฟอร์สวันเดือนปี Rider Kick เออ
眠くなる。もっと気合を入れろ。
จบแล้ว ได้ The B มา The มี The B เวอร์ชันใครวะนะ The B เวอร์ชันคาเกยาม่า เกยาม่าโอเค เรียบร้อย game save ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มีเท่านี้แหละครับมาเล่นให้ดูเฉยๆเราไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ